นี่หม้อมรดกแม่ข้อยได้นี่ มรดกตกทอดที่ลาวอันไว้ให้ <laughs> หม้อผีสิง แต่สมัยแม่เนาะ <laughs> ก้นหม้อก็เลยขรุขระคือดวงจันทร์นี่แหละ งามเนาะ นี่แหละ อันของควรรักษาไว้ <laughs> ของพ่อแม่ ของเก่า พี่น้อง <laughs> เมนูแกงผักดางขมไปแล้ว ว้าย แม่ใหญ่นี่ก็จะพากินแต่อันเมนูอันนี้ แต่มัน ว้าย มันแซ่บเนาะ กินยามใดก็บ่เบื่อ กินยามใดแซ่บยามหั้นนะพี่น้อง สาวเพียวก็ไปลอยไปเก็บผักดางขมนี่แหละ โอ้ย อดแกงใส่ปลาข่อบ่ได้ ก็ไปหาปลาข่อมาได้อยู่นี่ นี่พี่น้อง แก่แหละ ใหญ่ไวเอาแท้ว่าเริ่มแก่แล้ว บ่แม่นแก่แล้ว เริ่มแก่แล้วนี่ ถ้าบ่กินช่วงนี้นะมันสิแก่ถิ่ม สาวเพียวเสียดาย ของมักพร้อมเนาะ ไปปล่อยให้มันแก่ถิ่มก็ โอ้ย เสียดายนะ ของดี มันก็ใกล้สิเบิดฤดูมันแล้วพี่น้อง ใกล้สิเบิดยามมันแล้วนะ เฮาก็ฟ้าวกินเบิ่งดูนี่ ใหญ่ไวแท้เบิ่งดู หลายแท้หลายว่าบัดนี้นะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว เฮ้อ อย่าจื้อบัดนี้ ตอนมันน้อยมันเก็บมันนานได้หลายแม่นบ่พี่น้อง ถ้ามันเป็นด่างใหญ่ๆ แบบนี้มันก็เก็บได้ไว เด้อ ผู้ ขมได้บัดนี้ ขมแซ่บได้บัดนี้ ยังอ่อนแล้วมันบ่ค่อยขม ส่ำนี้ละพอดี แกงใส่ปลาข่ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งปลาข่อ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะพี่น้อง ชิ้นงามๆ มา เมนูนี้กินยามใดก็บ่เบื่อ กินยามใดแซ่บยามนั้น พากินดุซะเหลือเกินช่วงนี้ เอาของแซ่บเนาะ <laughs> มา เฮาก็จะมาตำเครื่องแกงพี่น้อง กินยามใดก็บ่เบื่อ ของแซ่บ มาพี่น้องปรุงเครื่องบัดนี้ เนาะ อันหอมแดงกับบักเผ็ดที่เฮาตำ นี่หม้อมรดกแม่ข้อยเด้นี่ มรดกตกทอดที่ลาวอันไว้ให้ <laughs> หม้อผีสิง ตั้งแต่สมัยแม่เนาะ <laughs> ก้นหม้อก็เลยขรุขระคือดวงจันทร์นี่แหละ อย่ามันดอก นี่แหละ อันของควรรักษาไว้ <laughs> ของพ่อแม่ ของเก่าแก่ เอาใส่ปลาแดกลงไปบัดนี้ ปรุงคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดู๋จนพี่น้องจื่อได้เบิดละ เฮ็ดกับข้าวนี่ เอา ใส่ผงอร่อยนัว ใส่รสดี จบ เดี๋ยวถ้าฟดก่อนเนาะ เฮาสิใส่ปลาลงไป พี่น้อง เฮาสิใส่ปลาแดกตัวนี้นำนะ มันจั่งหอม ปลาแดกดิบนำจักหน่อย พอ เว้าเรื่องอาหารการกินเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ คือสาวเพียวเอาไปลงในแอปฟ้าอันเอ๊าะแมงตับเต่าหั้นนะ แล้วมีอ้ายหนึ่งเพิ่นเว้ามา รสชาติเป็นยังไง รสชาติเหมือนแมลงสาบไหม ว่าซั่น ข้อยละว่า เออ อ้ายนี่สงสัยลาวเคยกินแมลงสาบแล้ว ลาวว่าแมงตับเต่าคือแมลงสาบ ข้อยก็บ่รู้แหล้วเนาะ ข้อยบ่เคยกินแมลงสาบแม่นบ่พี่น้องเนาะ เฮาก็บ่รู้แหละแมลงสาบเป็นรสชาติจั่งใด แสดงว่าลาวเคยกิน โปรไฟล์ดีอยู่ดอก แต่ว่าคำเว้านี่คนละเรื่องกับการแต่งตัว ถ้าแต่งตัวดีแต่นิสัยนี่ โอ้ ใช้บ่ได้เลยกับอันมี ลาวก็ไปเว้าอีกเทื่อหนึ่ง ข้อยอ่อมหนูลงแอปฟ้าคือกัน เข้ามาว่าคนอีสานนี่สกปรก กินหนูสกปรกว่าซั่น เอ้า เจ้าเว้าแบบนี้เจ้าก็ มันก็ถืกทุกคนแล้ว ทั้งคนลาว คนไทย คนอีสานแม่นบ่ คนอันไทย คนอีสานเพิ่นก็กินหลายคือกัน คนลาวก็กินคือกัน เว้าแบบนี้เจ้าก็ส่ำเว้าให้ทุกคน เจ้าสร้างศัตรูกับทุกคนตัวแบบนี้ <laughs> แล้วว่า เอ้า เป็นแนวนี้ก็เป็นนะ คนอิหยัง เป็นผู้ชาย และแถมยังมาเว้าในคลิปอันเป็นผู้หญิงคือสาวเพียวลงเนาะ เป็นผู้ชายแบบนี้ โอ้ย ข้อยก็บ่ทำพันเนาะแบบนี้นะ เหมือนไผก็บ่อยากได้ดอกแบบนี้นะ ผู้ชายแบบนี้ หน้าตาดี อันหน้าตาดี โปรไฟล์ดี แต่นิสัยบ่ดีนี่กะบ่มีไผสนใจดอก เป็นนิสัยเว้าแบบนี้ ถ้าบ่มักก็แค่เลื่อนผ่าน ก็บ่ต้องเบิ่ง ก็แค่นั้นเนาะ มาเว้าให้บั่นทอนจิตใจคนอื่น นิสัยบ่ดี ข้อยว่า โอ้ ตาย คนแบบนี้ก็มี หั่นล่ะพี่น้อง ฟดละ มาใส่ปลาเนาะบัดนี้ มาใส่ปลาลงไป น้ำเฮาคือหลายแท้พี่น้อง ซดจนท้องแตกแล้วเบิ่ง เพื่อมันแห้งลง มักซดน้ำพร้อม ถ้าแกงอันนี้ <laughs> กินดุเด้อ ยามผักขี้ขมเพิ่นอันเกิดนี่ มันจักเทื่อแล้ว จำบ่ได้แล้ว เอา อย่ามาดอก กินยามใดก็แซ่บยามหั้น บ่มีเบื่อดอกพี่น้องเอ้ย ของแซ่บเนาะ กินได้ตลอด เอาฝาหม้อมางอมไว้ เจ็บแอว แม่เฒ่าเนาะ โกโก้โก้ยเก็บผัก <laughs> มาเด็ดผักนางตู้ เตรียมไว้ใส่ มันด่างใหญ่แล้วเริ่มแก่ ถ้ามันแก่มันจะออกดอกเด้พี่น้อง ออกดอก แต่ก็กินได้อยู่ แต่มันก็จะหยาบ <laughs> แก่แล้วก็ <laughs> เบิ่งผัก สวด ปานภูเขา มา เฮาจะมาใส่ผักพี่น้อง มา ลงไปเลย โอ้ย อันใส่หลายๆ โลด มันก็ยุบลงเหลือหน่อยเดียวก็ยังว่า ผักนางตู้เฮาก็ใส่รวมกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ โอ้ยเนาะ อันผักขี้ส้ม สาวเพียวก็เก็บใส่นำกันหน่อยหนึ่ง บ่ได้เก็บหลาย ถ้าสิเก็บหลายก็หลายแล้ว ผักขี้ส้ม มันจะเป็นส้มๆ หืนๆ จักหน่อยเด้อเนาะ ผักอันนี้มันสุกไวพี่น้อง แป๊บเดียวก็ปรุงได้ละ ค่ำแล้วพี่น้อง ปัว <laughs> ของแซ่บไม่ปรานีใคร ไม่คอยท่าใครเด้อ กินเบิดปะนี่พี่น้อง มาเด้อ แซ่บจนตาสวด ยามบ่มีสวดตายอยู่ <laughs> ยามมีกินจนตาสวด ยามบ่มีสวดตายอยู่ เยี่ยมมาก มาปรุงมันแซ่บ มา มา ตัก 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 อันที่มันเป็นสีมันจะต่างกันเนาะ อันนี้ผักขี้ส้มพี่น้อง แต่เป็นสีออกเหลืองๆ ถ้าเขียวนี่ผักขี้ขมเด้อ สังเกตง่ายๆ ถ้าเฮามาแกงแล้วมันสีมันจะต่างกันนะ สาวเพียวก็เก็บใส่อยู่ สะออนมันงามก็เลยเก็บใส่ เอาผักลงไปก่อน เอาตอนขึ้นทางเทิง นี่ ใส่ปลาข่อเท่านั้นที่แท้ทรู เรียบร้อยพี่น้อง เมนูยอดฮิตเฮา แกงปลาข่อใส่ผักขี้ขม เย้ สุกแล้ว <laughs> มาพี่น้อง จักเทื่อเลย ไผอัน นับอันมาปั่นสู่ฟังนะ <laughs> มันจักอันเทื่อเลยที่เฮาแกงนี่ อันละพี่น้อง แกงยามใดก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ กิน 10 เทื่อก็แซ่บ 10 เทื่อ มากินนำกันพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศ มาเด้อ สดฮ้อนๆ นำกันพี่น้อง ขมอำลำ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี